โอเคผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับกลับมาสำหรับผมนะครับ Tei CH กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตหนึ่งจุดเขาเรียกว่าสิบเจ็ดจุดหนึ่งนะครับก็เพิ่มเลเวลมานะครับจากเวลสองร้อยสิบนะเพิ่มมาเป็นสองร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับบวกอะไรมาเนี่ยคืออะไรมันเหมือนคริสต์มาสอะไรไม่รู้ครับอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรใครรู้พอบอกได้ไหมว่ามันคืออะไร แต่ที่เรารู้นะครับตอนนี้อีเวนต์นะครับคือบวกสาม lucky คูณสามอีเวนต์นะครับแล้วก็คูณสองเงินนะครับเพราะเงินน่าจะเกิดแล้วผมว่าน่าจะฟาร์มเงินแล้วก็มาสุ่มแล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมฟาร์มดงฟาร์มดาวด้วยนะครับอัปเดตก็ประมาณนี้เดี๋ยวว่าวันนี้ที่สำคัญนะครับคือเราเนี่ยจะมาสุ่มหา passive ที่เข้ามาใหม่ผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า passive ชื่อ God นะครับผมก็ไม่รู้ว่า God ทำอะไรได้หรือเปล่านะครับก็จะลองสุ่มดูขำๆเผื่อได้นะท่านผู้ชมครับโอเคก็ใครที่อยากจะดูแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับเคียนก็ไปไปเริ่มต้นดูคลิปได้เลยครับน้องชาย
ใครที่กำลังมองหานะครับร้านเติม Robux พี่ขอแนะนำนะครับเพจ เอฟ ดี ซี Shop นะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับมีบริการเติม Robux สุดคุ้มนะครับและที่สำคัญนะครับยังรับเติมเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Free Fire หรือว่าจะเป็น อาร์ วี และยังรับกดผล Blox Fruits อีกนะครับท่านผู้ชม rate แปดแล้วก็จะมีรับกดเพจ All Star สุดคุ้ม rate แปดเช่นเคยนะครับผมก็เรียกได้ว่าคุ้มจะจัดสำหรับเพจ เอฟ ดี ซี Shop นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการเกรียนนะครับเพราะมีคนติดตามอยู่ทั้งหมด แปดหมื่นห้าพัน นะครับตอนนี้ก็ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้อย่าลืมมาสนับสนุนร้าน เอฟ ดี ซี Shop กันได้นะครับน้องชาย
โอเคมาทุกคนมาพร้อมแล้วมากลับมาสู่ในเกมครับผมก็โอ้โหผมว่าผมจะจัดให้เจ้าตัวนี้เลยดีกว่าครับนี่ ก็ต้องเสียสละเจ้า เจ เอ็น ไปผมก็เสียดายมากๆนะครับแต่ก็ทำให้คนดูแล้วกันครับเหลือตอนนี้เราแจก Robux ไปค่อนข้างเยอะตอนนี้เหลือหมื่นสองผมจะใช้งบทั้งหมดประมาณ เจ็ดพัน Robux ละกันว่าจะได้หรือเปล่าโอกาสได้คือมันยากมากก็คือที่มันอยู่ที่ดวงคนจริงๆนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง เนี่ยโอกาสหนึ่งในร้อยนะครับผมลองคำนวณดูแล้ว ก็ ยากมากผมก็ทำเพื่อคนดูครับคนดูบ๊ายบาย เจ เอ็น น้องชาย ไม่ใช่น้องชายโอเคครับมารอบแรกเฮ้ยผมต้องเปิดเสียงด้วย อุ้ย God เห็นปะเห็น God ปะ เฮ้ยชัดเจนครับน่าจะได้ โอ้โหรถถังไหมไม่มาเดี๋ยวว่าเอาจริงผมอยากได้ God มากนะครับเพราะว่า God เนี่ยมันไม่รู้ว่าคืออะไรด้วยถ้าได้ตัวนี้อาจจะแบบ คูณสองหมดทุกอย่างเลยหรือเปล่าครับ God ผ่านไหม God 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 แทบจะไม่ผ่าน เฮียไม่เห็น God เลยคือเป็นของอย่างเดียวนะที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่มันไม่เคยมันไม่ปกติผมสุ่มอ่ะมันจะต้องผ่านพวกทองพวกปีกทุกครั้งอยู่แล้วใช่ปะ แต่อันนี้คือแบบ God แทบจะไม่เห็นนะเห็นเห็น God ปะ God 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 อยู่ไหน โอ้โห God ไม่โผล่เลยว่ะเฮ้ยเฮ้ย อยู่โคตรไกลมันอยู่ตรงนั้นน่ะอยากรู้ God ทำอะไรได้วะ ก็ถ้าผมไม่ได้จริงผมก็น่าจะสุ่มหาแบบว่า ตามตัวธรรมดานั่นแหละครับว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้บ้างนะครับคนดู God ก็ว่า God ผ่านแน่ก็ว่าแล้วเฮ้ย God ขอร้องมันเหมือนเป็น passive secret นะครับ passive ลับอะไรประมาณนั้นแหละเอาตรงๆ โอกาสได้โคตรยากคือจริงๆ passive ลับมันไม่ควรจะมีเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าที่มันมีเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันเสีย Robux แล้วมันก็สุ่มยากมันจะได้ด้วยนะครับก็ภาวนาขอให้ผมได้นะทุกคน เนี่ยโห God คือตอนนี้นี่ทุกอย่างไม่สำคัญแล้วนอกจาก God นะครับผม โอ้ God เอ้ยขอได้ไหมล่ะ God เอ้ย <laughs> อยากลองดูว่า God มันมันจะสักแค่ไหนเข้าใจไหมคนดูอยากรู้ว่า God มันจะสักแค่ไหนแค่นั้นแหละครับ God พี่ขอได้ไหม God God มาเถอะ God God โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาขี้เกียจอ๋อยายาโอ้โหเจนได้สามมาอันนี้คือต้องเอานะเอาไปอัพโอเคแล้วก็แค่เปลี่ยนตัวครับชิวๆอยู่แล้วอ่าตัวไหนผมไม่ได้ใช้บ้าง สองร้อยสิบเพื่อนนี้จะต้องยัดปะ อันนี้ก็ต้องยัดนะครับแต่ก็เดี๋ยวเขายัดอันนี้ก็ต้องยัดเหมือนกัน อ่ะอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเออนี่เปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อรถถังเรา โอเค ไอไอจีเนสามต้องเอานะเอาไปอัพนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะโอเคอันนี้ก็เปลี่ยนรถถังไป โอ้ยเปลือง Robux มากๆครับคนดู ผมไม่อยากทำอะไรแบบนี้เลยมันมันผมผมไม่อยากเสีย Robux เยอะแต่เพื่อคนดูแล้วกันนะครับอืม มา ถ้ามันไม่ได้ God ผมก็ต้องสุ่มแบบ อาร์ Max อะเข้าใจปะมันจะจะโอกาสได้น่าจะโอ้โหผมว่ายากอะเอาจริงยากมาก God ไม่โผล่ให้เห็นเลยครับ God ไม่มีเลยนะครับโอ้โห ก็ถ้าใครรู้ความสามารถมันก็บอกกันได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีใครได้นะครับถ้าที่ผมรู้นะในตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนสี่สิบมั้ง โอเคเราก็สุ่มกันไปเรื่อยๆนะครับเผื่อว่า God มันจะโผล่มาให้เราเห็นนิดๆนึงหน่อยก็ยังดี แต่ God ไม่มาเลยไม่โผล่เลยอ่ะโอ้โห ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง เชี่ย ถ้าได้นี่ผมแบบ ก็คือน่าจะใช้ได้ยาวๆเลยนะครับถ้าผมได้นะถ้าผมได้ แต่ God มันจะผ่าน God ไปจังหวะเนี้ย God มา God God อยากได้ God อ่ะคนดู ห้าสิบแม่งแดกตังค์ <laughs> อุ้ย เดี๋ยวผมสุ่มยาวแล้วกันนะครับเรื่อยๆจะดูดิว่าจะได้ไหม God อะ เราลองกดตรง Robux นี่เผื่อมันช่วย Robux ปุ๊บ Robux งมงายแล้วตอนนี้เอาจริง ไม่น่าเกี่ยวนะครับนี่ God ผ่านแล้วโอ้ God ผ่านมาได้ God แน่นอนครับทุกคน เฮ้ยปีกก็โอเค คือโอเคแม่งหมดอะปีกกับ God อะสักอันเถอะมันคือมันอ่านว่า God ใช่ไหมเออ God แต่ผมมันไม่ได้ God แต่ของที่ผมอยากได้คือ God อ่าลองซ้ายบนที่ต้อมชอบกดซ้ายบนผมกดตามพี่ต้อมวันไหนนะครับเผื่อโชคดีอะไรเงี้ยครับ อ่าเผื่อโชคดีซ้ายบนอะไรเงี้ยครับ โชคดีเลยอะได้กระโหลกเลยอะครับ เฮ้ยอุ้ยกูนมาครับทุกคน ลองกดแบบขวาบนด้วย ผมเคยบอกให้พี่ต้มกดขวาบนนะแล้วเกลือแต่ว่าผมคิดว่าผมน่าจะไม่เกลือนะน่าจะได้ของดีๆโอ้ก๊อตผมมาสองอันจบแล้วน่าจะไม่ได้ก๊อตแล้วผมมาเยอะขนาดนี้ ไปแล้วคือเราต้องภาวนาอย่าให้ของแบบว่าของดีๆออกตอนแรกๆอ่ะ ให้มันมาตอนหลังๆไว้มันจะลุ้นนะครับอือหือ อันนี้ผมเกาหัวแล้วความเกลือมาเยือนครับท่านผู้ชม ก๊อตผ่านไปอย่างนี้เรียบร้อยครับก๊อตมันน่าจะมารอบเดียวให้เราเห็น นิดเดียว นิดเดียว เชี่ย คือจริงๆนะ แล้วรอบนี้ผมได้รถถังผมพักแล้วผมพอดีกว่าผมไปสุ่มผมพอดีกว่าไม่กล้าสุ่มแล้วเอาจริง แล้วก็ คือตอนนี้ผมไม่ได้หวังก่อนแล้วผมขอรถถัง ผมคืนได้ไหม ไม่รถถังก็จะแอนก็ได้อะสักอันหนึ่งอะเออขอสักอันหนึ่ง ไม่จริงมันน่ามันมันควรหยุดนานเนี่ย แต่ผมไม่หยุด ผมมึนผมดื้อครับโทษทีคนดู รอบนี้ได้คือจบทุกอย่างมันจะจบโอ้ก๊อตไปตรงนั้นหนึ่งอันเหลือเหลืออีกสองอัน เฮ้ยได้ทองเหรอ โอ้โหมันมันเร็วมากเลยแล้วมันจะหยุดเชี่ยตรงนี้วะโคตรเร็ว มันไปอย่างเร็วอะ แล้วก็จะช้าตอนที่ไม่ได้กูของ <sighs> อืมเอาเถอะเต็มที่เลยผมยอมแล้ว เออ สุ่มมาตั้งนานได้อันเดิมได้แท้ง เออดีอยู่ครับดีอยู่ ไม่กล้าสุ่มแล้วว่ะ สามพัน Robux อ่าไม่กล้าสุ่มอันที่ผมใจไม่ถึงจริงๆครับคนดูต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่า อืม อยากสุ่มอันนี้นะแต่อันนี้ต้องอันนี้ต้องไว้อัพจริงๆนะครับ อันนี้ก็ต้องไปสองร้อยวันนี้ก่อน อันนี้ก็ต้องรีบสองร้อยแต่ผมน่าจะเอาตัวนี้มายัดตัวนี้แล้วนะครับ ใช่ไหมเออตัวนี้ตัวนี้ไอ้อันเนี้ยน่าจะใช้ตัวนี้แทนตัวนี้นะครับ คนดูครับผมตัดสินใจแล้ว ผมจะเอาให้หมดตูดเลยครับคนดู มา ก๊อต เหลือแล้วเหลือสองพันแปดร้อย Robux ใช่ไหมครับ ผมจะเอาให้หมด ใช่ครับผมจะเอาให้หมดครับคนดู ไป ผมจะเอาให้หมดจริงๆอันนี้ผมพูดจริง เราเกินงบมามากเราก็เขียนชื่อคลิปไปว่าหมื่นสองพัน Robux ละกันละ แล้วผมควรหยุดป่ะแบบเนี้ย ไอเชี่ยขอเป็นคำหยาบนะครับโอ้โห เทคนิคอลสาม ศูนย์จุดสี่โอ้ my god good damn bro shit โอ้โห คนดูครับ มันมาแบบนี้ผมก็ลังเลดิครับรออะไรแต่ ที พี ซี ผมหายดิ ผมเป็นพวกงมงายด้วยครับงั้นเราต้องไปต่อนะครับ เป็นพวกงมงายด้วยครับหนึ่งสองสามไปต่อไป let's go ครับทุกคนเราทุ่มขนาดนี้ก๊อตก๊อตคือก๊อตมาได้แล้วปะเราบูชายันไปทั้งกระโดดสาม ใจแอน แล้วก็จีเนียสสามนะครับแต่ละอันคือแบบดีๆทั้งนั้นนะครับเออ เพราะตอนนี้ผมอยากได้อะไรที่มันดีๆหน่อยครับเข้าใจความหมายไหมคนดู ก๊อตอะก๊อตคือสิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้และอาจจะเป็น จะต้องสองครับ คลิปนี้น่าจะนานหน่อยนะครับผมก็จะพยายามตัดให้มันเหลือนิดเดียวนะครับทุกคนก็จะพยายามแล้วกันนะครับ ตัวนี้ผมเสียวมากถ้าได้ก๊อตผมจะกรี๊ดแบบเอ้ยแต่ตอนนี้มันดึกแล้วครับผมก็ไม่อยากทำเสียงดังนะครับแต่พ่อแม่ด่า โอ้ย ขอพยายามหยาบนะครับทุกคน เฮ้ยผมจะร้องไห้ว่ะ ทุกคนโอบผมหน่อยเร็ว เป็นการกดไลค์ให้ผมครับถ้าถึงพันไลค์นะครับเดี๋ยวพี่จะกลับมาสุ่มใหม่ ไอ้ก๊อตผมไม่ยอมแพ้มันหรอกเฮ้ย เฮ้ยได้แม่เหล็กว่ายังไงได้แม่เหล็กอย่างเงี้ย เชี่ย ขอไม่ยอมหยาบนะครับเองยังไงก็ได้แม่เหล็กกูดูทรงเลยเมื่อกี้กล้าพูดเลยถ้าแม่งอยู่ตรงกลางอย่างนั้นอะได้แม่เหล็ก แต่ดูนี่กันครับโอกาสมัน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเจ็ด เลยเหรอเพราะมันได้ยากมากนะเนี่ย แต่เอ็ดอะผ่านหน้าผ่านตาบ่อยมาก ผมอาจจะได้เอก็ได้แต่เอ็ดมันติดคีย์เฉยๆใช่ไหมครับทุกคนคีย์ทุกดอกใช่ปะ หรือว่ายังไงเอ็ดอันนี้ผมไม่รู้อะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยได้ทองว่ะ ได้ทองเซอร์เคเลอร์ไหมล่ะอ๋อไม่ได้เงินแทนครับ บอกเออเดี๋ยวมึงเอาเงินไปก่อนนะค่อยเอาทองนี่ตาเนี้ยมา ทองผมก็อยากได้นะเพราะอยากเห็นตัวเนี้ยเป็นเป็นทองอยากรู้มันจะขนาดไหนนะท่านผู้ชม ทองโผล่ปะทองเอ้ยทองโผล่ไปแล้วอ่ารอบเนี้ยปีกโผล่ปุ๊บกูได้เลยจีเนียสหนึ่ง เฮ้ยก๊อตแม่งคือโอกาสก๊อตอะผมพูดเลยนะแค่มันอยู่ใกล้ๆเราอะข้างๆก็ยากแล้วนะครับ เออ นะแต่มันมันผ่านอันเนี้ยปกติเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวก๊อตก๊อตมันผ่านอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เนี่ย โหอยู่ใกล้แค่เพียงเอื้อมมือแต่มันอยู่อีกแสนไกล นะครับเออ โอ้โห อยู่อีกนิดเดียวเดี๋ยวเนี่ยก๊อตมันผ่านปุ๊บมันก็แค่นี้ก็คือจบมันจะไม่มีมันจะไม่มันจะไม่โผล่มาอีกนะครับ ใช่มันจะติ๊กหนึ่งทำอะไรวะครับขอให้น้ำยามครับพันสามร้อย Robux จากหมื่นสองคิดเอา ลงทุนบ่ลงทุนบ่ก๊อตผ่านแล้วหนึ่งรอบติงสองรอบ ก๊อตมา ก๊อตมาไหมล่ะมาเป็น leader ดึงแทนไปเตอร์ไปก่อนนะอย่าค่อยก๊อตทีหลัง อืม กูเขียนอย่างนี้เลยครับ Robux ผมบอกเลยว่าแพงมาก อืมไปแล้วของดีๆ ไปหมดแล้วไปหมดแล้วของดีๆ ของดีๆที่มีไว้ให้กับเต้ยไปหมดแล้ว เขียนเลยโอเค เขียนเลยโอเคได้เล่นกันแบบนี้ ได้ เล่นกันแบบนี้ใช่ไหมโอ้โหทำร้ายจิตใจกันเกินจีเอ็มอยากร้องไห้คนพยายามจริง เฮ้ยเกลือมากที่เหลือเก้าร้อย Robux โคตรเกลือ จริงๆผมควรหยุดนะแต่ผมใจสู้ว่ะเฮ้ย กูต่อเรื่อยๆมา เอาดิแข่งกูมามาไม่ยอมผมกดรัวๆแล้วตอนนี้ผมโมโหมาก ตอนนี้ผมร้อนละร้อนจัดเลยตอนนี้ อ๋อผมไม่อยากอัดคลิปเลยปกติเวลาผมผมสุภาษิตผมไม่ค่อยอยากอัดคลิปเพราะผมจะร้องไห้ผมจะร้อนมากครับคนดู ความเกลือของเกมเนี่ยมันแบบบัดซบมากเอาจริงๆอ่ะคือผมไม่เคยเล่นเกมที่มันเกลือแบบอันนี้ผมเติมไปหลายผมไม่รู้ผมติด top Robux ยังดูดิ ยัง ใช้ไม่กี่ Robux แล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวไม่ใช้เยอะมากเอาจริงๆผมไม่อยากจะใช้เยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเนี่ย นี่กี่รอบวะดูดิ สองร้อยได้ได้ประมาณสามรอบเท่าที่สามได้สามรอบ อ่าหนึ่งในสามรอบว่าตัดใจเต้ยไม่น่าได้ก๊อตหรอก ถ้าสุ่มทั้งหมดเราได้ก๊อตได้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 ก๊อตตอนจบอะคุ้มนะครับแต่ถ้าไม่ได้เลยเลยก็ตามฉบับครับเกลือ ก็ทำเพื่อคนดูครับน้องๆ อืม น้องก็ทำเพื่อพี่ด้วยการกดไลค์ด้วยนะครับ เนี่ยหยุดรถถังได้ปะมันจะอยู่ที่กะโหลกว่าแหละ เอออะไรที่แบบเนี้ยมันจะแบบเนี้ยครับคนดูเข้าใจไหม เจ้าสุดท้ายครับผมปล่อยมือละ เพราะผมจะต่อครับคนดูผมไม่ไหวละผมจะต่อผมไม่ไม่สนละ ผมจะจนกว่าจะได้ครับหยอกหยอกเรานี่คือระวังในกลุ่มนะครับ ไม่อยากเอามาใช้เลยได้อีกสองรอบครับคนดู มาเรามาต่อกันดีกว่าครับ ผมขอจุดที่อะไรก็ได้ครับเอาจริงๆตอนนี้ไม่ไม่ไม่เอาแบบอย่างนั้นน่ะเออ เอาอะไรที่มันโจมตี คอสคอส ผมได้แค่มองมันเอาจริงๆนะครับได้แค่มองมันจริงๆก็คือแบบมันเป็นแค่ความฝันของผมนะครับ ถ้าเจมอยากจะบริจาคก็ได้ผมกับการที่ผมเสีย Robux การสุภาษิตไปเป็นแสน ก็ อะไรที่เราเคยได้มาแล้วครับมันก็จะไม่กลับมาหาเราง่ายๆนะครับเพราะเกมมันแดกตังค์ครับผม โอเคนะ นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับเสียงผมก็ หมดแรงสำหรับหมื่น Robux แล้วนะครับ ก็ถ้าถึงพันไลค์เดี๋ยวพี่จะกลับมาจัดต่อนะสำหรับก๊อตโดยใช้สองหมื่น Robux แต่ว่าตอนนี้ผมก็ต้องพักเก็บเงินก่อนนะครับทุกคน โอเคก็สำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าซีทุกคนบ๊ายบายครับจุ๊บๆไปแล้วครับผมหมดแรงมาก แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ